มาชินก้าแซดและเกรทมาชินก้ายืนอยู่บนซากปรักหักพังของสนามบินฮาเนดะที่ถูกจู่โจมอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ
แบบนี้มาชินก้าได้แพ้แน่
มันเปล่าประโยชน์น่าชินเกตเตอร์โรโบน่ะมีพลังงานไม่พอ ถ้าเกิดว่าเอาออกไปใช้แล้วก็ มันจะอยู่ได้ไม่นานเอานะสิ
นี่นายจะบอกว่าพวกเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ สัตว์ประหลาดพวกนั้นมาที่นี่ได้ยังไง ศัตรูของมูซาชิ
มิคิรุใช้เครื่องบินเลดี้คอมมานด์ของเธอเพื่อนำไซยากะและจุนออกมาจากการต่อสู้ และในตอนนั้นศาสตราจารย์ยูมิก็ได้ส่งเกรดบูสเตอร์เพื่อที่จะให้โคจิและเทสึยะหนีออกมาได้ เทสึยะคุงได้ยินหรือเปล่าเทสึยะคุงใช้เกรดบูสเตอร์ซะสิ ถ้าเกิดว่าใช้เกรดบูสเตอร์แล้วก็ น่าจะพอเปิดโอกาสให้แซดหนีออกมาได้อยู่ เข้าใจใช่ไหมเทสึยะคุง
ครับ รับทราบ
อย่างไรก็ตามจากอาการบาดเจ็บของเทสึยะทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพื่อซื้อเวลาให้เทสึยะ โคจิเลยบังคับมาชินก้าแซดพร้อมถือมาชินก้าเบดเพื่อที่ดึงความสนใจของเจ้าพิคาดอน ในขณะที่เกรซกำลังหนีออกมาอยู่นั้น
มาชินก้าแซดของเรา
หลังจากการต่อสู้จบลง กองทัพพิคาดอนได้ทำลายทั้งโตเกียวจนเหลือไว้เพียงแค่เศษซากปรักหักพัง เกตเตอร์ทีมได้เข้ามาเยี่ยมเทสึยะ ในขณะที่พวกเขากำลังดูอาการของเทสึยะนั้น บอสก็ได้พุ่งเข้ามาและ ถ้าพวกนายยอมใช้เกตเตอร์ตั้งแต่แรก เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
พวกเราก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน
ไอ้พวกขี้ขลาด
ว่าไงนะ
นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาสู้กันเอง
และในตอนนั้นก็ได้มีการประกาศว่าเก็บกู้มาชินก้าแซดได้แล้ว แต่ไม่พบตัวโคจิ ทุกคนเลยสันนิษฐานว่าโคจิน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว จากความโศกเศร้าของจิโร่และซายากะ ศาสตราจารย์ยูมิบอกให้พวกเขาไว้ทุกข์ให้โคจิในภายหลัง ในขณะที่พวกเขาและศาสตราจารย์ซาโอโตเมะกำลังคิดโต้กับพวกพิคาดอนอยู่ ในระหว่างที่เกตเตอร์ทีมกำลังกลับไปที่ภูเขาอาซามะ เรียวมะก็ได้ถามกับฮายาโตะว่าศาสตราจารย์ยูมิและศาสตราจารย์ซาโอโตเมะ กำลังทำอะไรอยู่ ฮายาโตะตอบว่า มันคือวิธีการรวมพลังงานโฟตอนและพลังงานเกตเตอร์เข้าด้วยกันยังไงล่ะ และในตอนนั้นเกตเตอร์ทีมก็ได้ถูกจู่โจมโดยพวกพิคาดอน เกตเตอร์ทีมที่เห็นอย่างนั้น เลยรีบไปที่สถาบันวิจัยซาโอโตเมะ
เฮ้โช ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักนะ
โอ้ เรายังต้องใช้เวลาอีก 30 นาทีในการโหลดเครื่องเกตเตอร์แมชชีนอยู่น่ะ
<laughs> 30 นาทีเลยเหรอโอทีนะพวกเรา ไม่มีเวลามากพอแล้วถ้าพวกเราสูญเสียที่นี่ทุกอย่างก็จบสิ้น
รีบไปเร็วเข้า เบนเค เชน เกตเตอร์ วัน เกตเตอร์ โทมาฮอค
และในตอนนั้นชินเกตเตอร์วันก็ได้สามารถตัดหัวพวกกองทัพพิคาดอนไปได้หลายตัว ในระหว่างนั้นศาสตราจารย์ซาโอโตเมะและศาสตราจารย์ยูมิกำลังเสริมความแข็งแกร่งให้กับหุ่นยนต์ตัวใหม่อยู่ที่เกิดจากการประสานระหว่างพลังงานโฟตอนของเกรทมาชินกาและมาชินกาแซดรวมเข้ากับพลังงานเกตเตอร์ มิจิรุรีบเข้ามาบอกศาสตราจารย์ซาโอโตเมะว่าเกตเตอร์ทีมนั้นได้เอาชินเกตเตอร์ออกไปใช้ และในตอนนั้น
นี่มันสุดยอดไปเลย
อายุสวาน แต่จู่ๆก็มีไข่ขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้น และก็ได้มีลำแสงจากบนท้องฟ้า ผ่าลงมาที่ไข่ยักษ์นั่น ไข่ยักษ์ค่อยๆฟักออกมา และเผยให้เห็นข้างในนั้นคือกิวกิวแกนที่มีทั้งหมด4หัว แดมดอนที่เป็นผู้สร้างเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และให้กิวกิวแกนกินพวกกองทัพหุ่นยนต์พิคาดอน
แล้วจัดการเอง เชนเกเตอร์ทรี ฉันจะยิงเข้าไปที่ปากของมันเอง
เจ้าโง่เอ้ยแกทำให้มันตัวโตขึ้นนะรู้ไหม กิวกิวแกนจู่โจมมาที่เกตเตอร์ทีม และเกตเตอร์ทีมจึงได้รีบเปลี่ยนร่างเกตเตอร์กลับไปเป็นเกตเตอร์วันได้ทันเวลา แต่จากการต่อสู้ตลอดมาก็ทำให้เกตเตอร์นั้นได้เสียพลังงานไปอย่างมาก และในระหว่างที่พวกเขากำลังตกลงสู่พื้นและกำลังจะถูกกิวกิวแกนกิน
เป็นไปไม่ได้ โคจิ
คาบุโตะโคจิคนอมตะกลับมาแล้ว
โชคดีที่ยานดับเบิลสเปเซอร์ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับโคจิที่ยังมีชีวิตอยู่ โคจิได้ยิง ไซโคบีมเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้ากิวกิวแกน โคจิเล่าว่าเขาได้รับการช่วยเหลือจากฮิคารุ ได้ช่วยไว้ด้วยมารีนสเปเซอร์และพาเขาไปที่สถาบันวิจัยอวกาศเพื่อที่จะขับยานดับเบิลสเปเซอร์มาช่วย บอสปรากฏตัวขึ้นและบอกให้โคจิกลับไปที่สถาบันวิจัยพลังงานโฟตอนเพื่อที่จะไปเอามาชินก้ารุ่นใหม่ เทสึยะโผล่ออกมาพร้อมกับบอกให้โคจิไปสู้แทนเขา หลังจากนั้นโคจิจึงได้รีบขึ้นไปที่มาชินไคเซอร์
ไพเดอร์ on เราสัมผัสได้ถึง พลังที่ไม่น่าเชื่อนี่ พลังอันเหลือเชื่อแบบนี้ ไปกันเลย มาชินไคเซอร์
การต่อสู้กับกิวกิแกนเป็นไปอย่างยากลำบาก ในระหว่างที่บอสโบลอสและชินเกตเตอร์กำลังจะโดนจัดการนั้น พวกเรียวมะก็ได้รับการช่วยเหลือจากมาชินไคเซอร์
รับนี่ไป เทอร์โบสแมชเชอร์พัน
และมาชินไคเซอร์ก็ช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับชินเกตเตอร์ด้วย
รับนี่ไป ชินเกตเตอร์
สุดยอด อยู่พลังงานเกตเตอร์ก็เพิ่มขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นการต่อสู้ก็ยังไม่จบ กิวกิวแกนเปลี่ยนร่างเป็นเมค่ากิวกิวแกนเหล่าซูเปอร์โรบอทพยายามต่อสู้กับกิวกิวแกนแต่เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นก็ไม่สามารถจัดการได้ด้วยอาวุธและการโจมตีทางกายภาพ ทั้งชินเกตเตอร์และมาชินไคเซอร์เลยเปลี่ยนการโจมตีไปเป็นแบบคลื่นพลังแทน จนเกือบจะจัดการมันได้ แต่ก่อนที่จะโดนจัดการ เจ้ากิวกิวแกนก็เผยว่ามันสามารถสำลอกไข่ออกมาได้ ซึ่งเมื่อมันสำลอกไข่ออกมา ไข่ที่ฟักออกมานั้นจะกลายเป็นพวกกิวกิวแกนอีกมากมาย
ดูนั่นกาบุโตะ เกียวกิวเก้นมันไม่สามารถละลายแขนของไคเซอร์ได้ เป็นไปได้ไหมที่มันจะไม่สามารถละลายซูเปอร์อลลอยแซดใหม่ได้
จากนั้นโคจิก็ได้ใช้มาชินไคเซอร์เข้าไปโจมตีโดยตรงในขณะที่กิวกิวแกนพยายามจะโจมตีไคเซอร์ ชินเกตเตอร์ก็เข้าช่วยเหลือมาชินไคเซอร์ด้วยการโจมตีที่นิ้วของเจ้ากิวกิวแกน จากนั้นไคเซอร์ก็เจาะรูเข้าไปที่กิวกิวแกนด้วยไคเซอร์สแคนเดอร์ก่อนที่จะปล่อยและทำการโจมตีแบบ combo กัน
ไฟเออร์บลัสเตอร์
บีม และนี่ก็คือฉากจบสุดท้าย การระเบิดทำให้ไข่ของกิวกิวแกนไหม้จนหมด
โคจิ ดูเหมือนการต่อสู้ของพวกเราจะไม่มีวันจบสิ้นนะ
ใช่แล้ว แต่ว่าไม่ว่าศัตรูของเราจะเป็นใคร เราจะอยู่ที่นั่น เพื่อปกป้องโลกเสมอ
และการต่อสู้ก็จบลง โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ มาชินไคเซอร์ปะทะชินเกตเตอร์นะครับหรืออภินิหารหุ่นสามพลังปะทะราชันหุ่นกายสิทธิ์นะฮะก็ต้องขออภัยทุกท่านที่รอโปรเจกต์นี้ตั้งแต่วันที่ผมกำหนดว่าจะลงในวันคริสต์มาสเนาะแต่เนื่องจากว่ามันติดปัญหาหลายอย่างทำให้ผมเนี่ยลงโปรเจกต์นี้ช้านะก็ต้องขออภัยคนที่ยังรอและก็ต้องยังรออยู่นะฮะแต่ก็ได้มาลงปีใหม่แล้วเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณคาบุโตะกัจจินะฮะที่มาให้เสียงพากย์เป็นคาบุโตะโคจิให้กับเราในคลิปนี้นะเป็นเกียรติมากๆเลยนะขอบคุณพี่เขาจากใจจริงเลยนะฮะกราบตีเลยแหละ แล้วก็ขอบคุณ แอดมินก็ไซเตอร์นะครับจากเพจ Ultraman Channel นะฮะหรือ Daydream Studio เนาะช่อง YouTube ของพี่เขาที่มาให้เสียงพากย์เป็นนางาเละเรียวมะนะครับก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง YouTube วันฝันสตูดิโอของพี่เขานะฮะ นอกจากนี้ก็ต้องขอขอบคุณ สุลต่านปกโจนะที่มาให้เสียงพากย์เป็น ซึรุกิเทสึยะให้กับเราในคลิปนี้นะฮะเป็นเกียรติมากเลยที่ให้มันได้พากย์เทสึยะนะฮะ นอกจากนี้ก็ต้องขอขอบคุณไอ้ชัยสิทธิ์นะที่มาพากย์เสียงเป็นเบงเคกับเราในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ <laughs> ไอ้โฮคุโตะนะฮะที่มาพากย์เสียงเป็นจินฮายาโตะให้กับเราในคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโปรเจกต์หน้าจะเป็นอะไรก็เชิญทุกท่านติดตามชมได้เลยนะครับก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ